สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ นกเคยได้พูดถึงเรื่องเงินสกอตแลนด์ไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะที่จะมาพูดเรื่องเงินอีกรอบหนึ่งก็เนื่องจากว่า เรานะคะมีธนบัตรใหม่เป็น แบงค์ยี่สิบนะคะ แบงค์ยี่สิบค่ะ นี่ เป็นพลาสติกค่ะ อืม อันนี้จากแบงค์จากธนาคารไคลสเดลนะคะ ทำไมนะคะถึงมีแบงค์ยี่สิบใหม่มานะคะ อันนี้ก็แบงค์จะออกแบงค์ยี่สิบที่เป็นพลาสติกมานะคะ ก็เนื่องจากว่าเขาจะเอาแบงค์พลาสติกนี่คะนี่นะคะมาทดแทนแบงค์กระดาษนะคะ เขาก็จะเขาก็เลยออกแบงค์ยี่สิบที่เป็นพลาสติกมานะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยแบงค์ยี่สิบยังไม่มีพลาสติกใช่ไหมคะที่นกเคยโชว์ไปนะคะ แบงค์สิบแบงค์ห้าเนี่ยก็จะมี ธนบัตรสิบธนบัตรห้านะคะ มีพลาสติกแล้ว แต่ว่าธนบัตรยี่สิบเนี่ยยังไม่มีใช่ไหมคะ ที่นกโชว์ไปก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกัน แต่เป็นกระดาษแล้วก็ใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้ นกก็เพิ่งได้มานะคะ เป็นแบงค์ยี่สิบพลาสติกแล้วนะคะ ก็ลักษณะก็เหมือนเดิมแต่ว่า แคบลงนะคะ แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นพลาสติกด้วยค่ะ จะอย่างไรต่อไปนะคะ ธนาคารนี้ก็จะออกแบงค์ห้าสิบต่อมาในโอกาสหน้านะคะ ตอนนี้ยังไม่มี แต่ว่าก็จะทยอยออกมานะคะ แบงค์ห้าสิบด้วยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย พอมีแบงค์ ทุกแบงค์เป็นพลาสติกหมดแล้วนะคะ เขาก็จะค่อยๆเลือกใช้แบงค์กระดาษไปนะคะ ทีนี้นกก็จะต้องไปเตรียมไป คิดแล้วนะคะว่า เราควรจะเก็บแบงค์กระดาษไว้หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะต้องรีบใช้ออกไปนะคะ เพราะว่าในอนาคตก็อาจจะไม่มีแบงค์กระดาษอีกแล้วนะคะ อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวนกเอาแบงค์เดิมๆมาโชว์ด้วยนะคะ นี่นะคะแบงค์ยี่สิบเดิมนะคะ ที่เป็นกระดาษนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนแบงค์ใหม่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เหมือนกันไหม เห็นไหมคะ ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ ก็แค่คล้ายๆกันนะคะ สีเดิมนะคะ แต่ว่าแคบลงเห็นไหมคะ เขาจะเล็กกว่าแบบเดิมนิดนึงนะคะ พอในอนาคตก็เขาก็คงจะไม่มีแบงค์แบบนี้ให้เราอีกแล้วนะคะ ทีนี้นกก็อาจจะต้องพยายามที่จะใช้ออกไปนะคะ แต่ตามหลักเนี่ยนกก็เก็บไว้อย่างละหนึ่งใบนะคะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวนกก็ จะมาโชว์เพื่อนๆ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ คร่าวๆนะคะ อันนี้แบงค์ยี่สิบนะคะ Royal Scot Bank นะคะ โอ้อันนี้ของอังกฤษนะคะ อันนี้ก็ที่โชว์ไปเมื่อกี้นะคะ ใครยังไม่รู้คะว่าเงินสกอตแลนด์ก็ใช้ในอังกฤษได้นะคะ อ่า อันนี้เห็นไหมคะ แบงค์สิบของสกอตแลนด์นะคะ ก็เป็นพลาสติกแล้วนะคะ ถ้าเป็นพลาสติกทุกแบงค์แล้วด้วยนะคะ อันนี้แบงค์ในสกอตแลนด์ก็จะมีหลักๆสามแบงค์นะคะ ก็จะเป็นพลาสติกหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนแบงค์ห้านะคะ ก็เป็นพลาสติกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ นั่นเป็นแบงค์อังกฤษอีกแล้ว นกมีหลายใบเพราะว่านกสะสมนะคะ จริงๆก็ไม่ได้สะสมนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ อย่าง อย่างละใบ แบงค์ห้าเห็นไหมคะ อืม นั่นแหละค่ะ ก็ทีนี้นะคะ แบงค์ยี่สิบเนี่ยยังไม่เคยมีเป็นพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพอทุกแบงค์ได้ออกแบงค์ยี่สิบมาเป็นพลาสติกแล้วเนี่ย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบงค์ห้าสิบตามมานะคะ ที่เป็นพลาสติก แล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆทยอยเลิกใช้แบงค์กระดาษไปนะคะ ต่อไปนะคะ ที่สกอตแลนด์ก็จะมีแบงค์ ที่เป็นพลาสติกทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ยังปนเปกันอยู่นี่นะคะ ตั้งแต่ห้านะคะ ตั้งแต่แบงค์ห้าถึงแบงค์สิบเนี่ย ก็จะเป็นพลาสติกหมดแล้วเห็นไหมคะ นี่ แต่มีเพียงแบงค์ยี่สิบใช่ไหมคะ ที่ยังเป็นกระดาษอยู่นะคะ นี่ แล้วก็ได้มาใหม่แค่นั้นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ดูต่อไปนะคะ ว่าจะยังไง ถ้าน้องมีโอกาสที่จะได้แบงค์ใหม่มานะคะ น้องก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่างไรแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้นกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ